สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างกลุ่มคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพม,มีปัญหาเรื่องข้อเขา่าครับเป็นยังไงครับเออมาเจ็บเข่าแล้วเซียวแป๊บเหรอครับจากอาการจากจากสาเหตุอะไรทราบไหมครับผมคิดว่ามันด้วยน้ําหนัก แต่ว่าน้ําหนักผมก็เจดสกว่านะครับก็ไม่เยอะนะะไม่เยอะแต่ว่าสงงผยผมว่าเกี่ยววับไอ้แบกของหนักด้วยเป็นคนช้อปปิ้งนะเป็นนักกีฬาช็อปก่อนไหมครับอ๋อไม่อะไม่ไม่เคยเล่นกีฬาแต่ตอนหลังก็เริ่มออกกำลังกายแล้วครับเล่นเบสเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บเจ็บยังไงเจ็บสองข้างไม่เจ็บเข่าข้างขาด้านเดียวครับแล้วมันเจ็บแป๊บเวลาเดินอย่างผมไปทํางานขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยลองคิดดูกระไดรถไฟฟ้าหลายข้าน่เดินเลยโหแบบเสียว เดินแล้วเสียวไปเสียวมาอ๋อตอนเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะเสียวแต่ไปเสียวข้างเดียวใช่ครับเคยกระแทกเคยล้มเคยเคยกระแทกครับเคยเคยออกกำลังกายแล้วไปโดนกระแทกแล้วไปหาคุณหมอเอกเรย์ดูไหมยังไม่เคยครับแสดงไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องกระดูกร้าหรือว่าแต่ผมเคยอย่างนี้ครับคือที่บ้านไปตรวจมาคือทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วผมอะอย่างคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นกระดูกเสื่อมส่วนผมที่เป็นกระดูกเริ่มบางแล้วกระดูกเริ่มบางใช่แบบเวลาเขาวัดมวนกระดูกอะครับ ที่วัดแต่กข้า oh. แต่คิดว่าว่าอาจจะตรงนี้แบบไม่ทราบไม่ทราบว่ามันมันมีผลด้วยปล่ามันไรปัจจัยเรับ,รบเกี่ยวกันไหมฮะมวลกระดูกเป็น,ปนที่ข้อใช่ไหมฮะอ่ะใช่เจ็บเข่าข้างในคือมันมันเสียวข้างในอะครับ <S <S เดินแล้วมันก็เสียวเจ็บ ก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่ามันแต่ว่าด้วยผมเคยตรวจมันเขาบอกเป็นกระดูกบางแต่คุณพ่อแม่นี่เ็เป็นกระดูกตอันรวจมวลกระดูกนั่นเป็นกระดูกทั้งร่างกายนะคะเขาจะตรวจที่ไขสันหลังที่ขาที่แขนที่ข้อมืออะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาสรุปว่ากระดูกบางอขอกระดูกบางที่ข้อนี่มันจะเป็นกระดูกอ่อนนะฮะเป็นหมอนรองกระดูกมากกว่าแต่ว่่าแตทีนี้ถ้าเสียวแป๊บเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นที่ คือถ้าอยู่เฉยๆไม่ไม่เสียวถ้าเดินจะเสียวใช่ไหมครใช่แต่ว่ามันก็จะเจ็บอยู่วม่นี่บางครั้งก็เจ็บครับบวมไหมครับไม่บวมครับไม่บวมแต่โชคดีผมเป็นเมื่อสองปีก่อนมันเพิ่งเริ่มอาการเริ่มแบบเริ่มเป็นมากๆเจ็บๆๆจนกระทั่งแบบที่บอกเสียแป้นเนี่ยมันเริ่มแย่ละเหมือนแบบเวลาเราดงขึ้นลงเนี่ยมันจะเริ่มเหมือนจะเริ่มขากระเพกแล้วมือไม่มีแรงไม่ใช่ไม่ใช่มีมีแรงครับคือเดินแล้วเจ็บแล้วเสียวมันทําให้แบบเหมือนเราจะ เดินไม่ไหวอ่ะมันจะใช่ฮะคือไม่มีแรงที่จะจะเกร็งเกร็งข้อเคยหกล้มใช่ไหมฮะเคยเคยไปชนแต่แต่ไม่เคยไปเช็คไม่เคยเช็คครับผมคือเราคือคือน่าจะเช็คสักครั้งคือเราไม่รู้ว่าเพราะบริเวณนี้ก็จะมีเอ็นยึดกระดูกนะฮะถ้าเอ็นมันฉีกเส้นประสาทที่ไปที่นั่นมันก็จะรับความรู้สึกนะเพราะว่าบอกว่าออกมาเสียวแปรบเนี่ยมันเหมือนกับมีเส้นเอ็นฉีกขาดอ๋อครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับกระดูใช่ไหมฮะอาจารย์กำลังสนิษฐานแต่ผมว่าตายาแต่ว่าด้วยความว่าผมก็ไม่กล้ากินยาเพราะว่ามันมีสเตียรอยใช่ไหมครับยาผมก็กลัวคือยาทาตัวยาที่รับประทานเนี่ยไม่ไม่ทาถ้าเป็นพวกยาเม็ดอะไรเนี้ยผมไม่แต่ทาเอาเต้นทาครับแต่กพามันก็ไม่ดีขึ้นครับจนกระทั่งมากินบีมเนี้ยครับแต่โชคดีว่าบีมนี่ก่อนที่ผมมาเจอรายการบีมนี่โชคดีมากตรงว่าบังเอิญวันนั้นผมนอนดูโทรทัศน์แล้วก็ไปเปิดทูวิชั่นนะครับ ก็โชคดีว่าได้รายการบิมเนี่ยครับอ uh huh. ทําให้ผมเ,เห็นเพราะผมเสิร์ชข้อมูลมามันก็ไม่มีข้อมูลมที่เกี่ยวบ้่าว่า,านนคุณบ,บุลินเนี่ยเจ็บแบบทรมานมากทรมานจนแบบบางครั้งเจ็บแล้วผมไม่เข้าใจเลยคนเจ็บขบาแบบนี้มันเหมือนน้าตาเล็ดเลยคือเรารู้รู้นะ<อ>แต่เริ่มเริ่มอาการตอนนั้นมันเริ่มจะแย่แล้วคือว่าเหมือนเราจะเดินแล้วมันลําบากขึ้น,นะครับคือพอไปทํางานก็ต้องเดินไปขึ้นลงบันไดก็ต้องใช้เป็นประจำใช่ครับแล้วก็เกิดความทรมานครับ ยายาที่จะให้กินก็ไม่กินผมเอาทาอย่างเดียวใช่ครับมีเอาซัพพอร์ตช่วยไหมฮะมีภาไม่ไม่เลยครับผมไม่ทำด้วยครับแล้วก็มาเจอในรายการจะเจอรายการกับโชคดีมากเลยครับมีไปหาหมอมาก่อนไหมครับอ๋อไม่ไม่ครับกําลังก๊จะกําลังจะหาหมอแต่ผมกําลังช่างใจอยู่ไงว่าเอจะหาอะไรที่มันดีกว่าหมอมีไหมเพราะว่าคือเพราะหมายว่าเดี๋ยวหมอจะโกรธเราไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับเหมือนว่า คือมีอะไรที่แบบเออไม่ต้องถึงท่านหมอแบบพอาจะรรักษาได้ก่อนไหมอืมอ,อืมอ,อืมอืมแต่พอดีผมมาเิรอชข้อมูลหาจนก็ไม่เจอจนกระทั่งมาดูรายการนี่ยครับของทูวิชั่นที่จัดไอ้บิมร้อยเนี่ยครับเอ๊ะทำไมแล <จน S 1> ้วทำไมคุณเชื่อเลยอ่ะคือเนี่ยผมศรัทธาตรงที่ว่าพอเห็นคุณต้นเนี่ยเออเป็น<อ>พิธีกรเนี่ยอ่าพิธีกรดาราที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เจออาจารย์หมอสองท่านเนี่ยที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิผมไม่เชื่อใจเลยครับ ไม่ช่ผมเป็นพวกสิบแปดมงกุฎไม่รู้นะะจริงๆก็น่าเชื่อถือทั้งทั้งคู่อ่ะครับก็อีกคนก็เป็นด้านชื่อเสียงดาราอีกคนก็ก็คือด้านนี้็เป็นผู้ทรงอาวุธคืออยากจะรักษาเป็นขั้นเ็นตอนก็ค้อจากอาหารเสริมก่อนใช่ครับบแล้วก็ค่อยไปพบแพทย์ในความหมายในความหมายนี้อ่าฮะเสร็จแล้วก็ลองเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใช่ครับก็พอดีผมก็อยากรู้ว่าจะสั่งซื้อยังไงผมว่าไป ทางอินเทอร์เน็ตพอดี่บ้านผมอยู่ฝั่งทนก็ไปเจอเออเสิร์ว่ามันมีจริงมีอยู่ที่ฝั่งทนมีตัวแทนครับก็คุณราเชนกับคุณคุณแม่กอบพรเลยครับแกก็เออผมมาสั่งมาแล้วเริ่มทานสีอะไรครับเออผมทานสีชมพูอาร์เทนอกครับเพราะว่าเราเจ็บเข่าได้เลยพอดีมันมันดีตรงที่ว่าไอ้บีมเนี่ยเขาสร้างมาเกี่ยวกับเรื่องเข่าโดยเฉพาะเลยผมมาเลยตรงโฟกัสอย่างที่เราต้องการพอดีเลยเดี๋ยวยาคุณไม่ยอมกินใช่หร แต่อาหารเสริมคุณเอาใช่เพ๊บะไม่ที่บอกว่าอาหารเสริมทำไมกล้าเอาเพราะว่าผมมองว่าเออเพื่อดูส่วนผสมมันเป็นมังคุดอืมังคุดเนี่ยทำให้ผมศรัทธาเพราะว่ามีชื่อหนึ่งผมเคยอ่านฟังข่าวครับเขาบอกว่าเนักวิทยาศาสตร์ไทยเราสามารถวิจัยมังคุดนี้ได้แล้วเนี่ยฮะคนนี้แหละใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นถ้ามีอะไรเคลียร์กับคนนี้เลยนะฮะก็ผมยังไม่รู้ครับแต่ผมดีใจในใจว่าเออคนไทยเราสามารถทำในเรื่องมังคุดเนี่ยได้ละดีใจมากเลยจนกระทั่งามารู้ตรงบินเี่ผมเรียก ชื่อถือแล้วก็ตัดทามากเลยก็สั่งซื้อทันทีเลยเริ่มทานสีชมพูใช่เต็มทีชมพูกี่เม็ดอ่าสองเม็ดเช้าเอ้ขอโทษมื้อละสองเม็ดครับมื้อละสองเม็ดเช้าก่อนนอะเอ้ก่อนเช้าตอนเช้าครับเช้ากับก่อนนอนก่อนนอนใช่ครับแล้วสักอะไรฮะอาจารย์ส่งซิกกำลังจะทายว่ากี่วันอประมาณสองอาทิตย์นะครับเออค่อยดีขึ้นแต่จริงๆอาทิตย์แรกก็เริ่มดีแล้วผมก็ตกใจเลยเฮ้ยทำไมดี ดีแบบหน้ามหาศจรรย์ไงคือดียังไงครับอาการมันคืออาการมันจะไม่เสียวแปบแล้วเขาที่เดินแบบเออหายเลยหายไม่ปิดทิ้นเลยถ้าอย่างนั้นผมต้องถามอาจารย์ย้อนที่อาจารย์ทำไพาว่าอาการของคุณบุรินน่าจะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรฮะนี้กําลังเดาไม่ออกผมก็ยังเดาไม่ออกแต่ผมว่าผมว่าช่วยน้ำหนักมันก็มีส่วนอาสันเดวยแล้วผมยก่ะ ยกของด้วยคือผมถือแบบของแบบผมนักชอบอะกลังมองว่าอาจารย์พี่เชิบอกลดอักเสบแต่ว่าของคุณบุรินไม่เคยบวมอ่ไม่เคยบบวมมคครัไ่เยแดงมีแต่ปวดแต่เคยเคยมีอาการเคยผมเคยไปออกอากาศแล้วไปกระแทกไม่รู้ว่าตรงนั้นด้วยเปล่าหรืออะไรมนหลายปัจจัยอะครับผมผมว่าไม่น่าแล้วด้วยที่บอกว่ามีการอักเสบเนี่ยมันจะต้องมีบวมแดงเนาะมันถึงจะเป็นการอักเสบแต่อันนี้มันปวดเฉย ปวดแล้วก็เสีจะเป็สบมันเหมือนกับผ่านเส้นประสาทอะถ้าบอกว่าเสียวแปรบเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ทานสักหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์การแปรบหายไปใช่แล้วผมก็ทานไปถึงสองขวดเลยครับทานพอดีขึ้นผมก็แนะนําแม่คุณแม่ครับพอดีแม่ผมก็ตอนช่วงนั้นก็เป็นในนี้เดือยวก็เรียกอะไรนะกระดูกทับเส้นหรืออะไรกับนองเนี่ยครับคือเริ่มรับชาครับพอดีแกไปฝังเข็มก็ไม่หาย คือดีขึ้นแต่ก็ไม่ถึงว่าหายแล้วเปอร์เซ็นยังชาพอมากินบิมของผมนี่ก็ดีขึ้นเลยครับก็ดีขึ้นเลยคุณแม่ก็ทานใช่ทานครับกี่กี่กี่วันถึงดีขึ้นก็ของแกนี่จะนานกว่าผมหน่อยเพราะว่าแกเป็นนานแล้วไงอ๋อเป็นมานานแล้วก็คือแขนขาจะชาใช่ขาชาครับเพราะเกิดจากการที่กระดูกไปกดทับเส้นประสาทใช่ใช่ครับผมอ๋อแกไปฝังเข็มมาคือบ้านผมจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยจนั่นต้องเรียนถามอาจารย์พิเชษแหละครับว่าในกรณีของกระดูกทับเส้นประสาท บิมไปช่วยอะไรหรือมันเป็นเหตุบังเอิญอาจารย์น้ำไปผู้เชี่ยวชาญคือจอมกระดูกไม่ถึงขนาดนั้นนะคะคือกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยนะคะถ้าไปทับรเรายกดเส้นประสาทมันก็จะทําให้เกิดอาการชาหรืออาการปวดไปตามนั้นเน<ช>ี่ยนะเหมือน,นะะสายางโดนบีบเอาไว้อ่<ะ>อานะมันจะไม่ไหลไปทีนี้ถ้าถามว่าบิมไปทําอะไรมันก็อาจจะมีตรงที่ว่า คืออาการชาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากเลือดไปเลี้ยงไม่ดีไม่ถึงปลายประสาทมันไม่ถึงปลายประสาทอะไรอย่างเงี้ยบีมนี่มันทําให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุนนะเพราะฉะนั้นเลือดก็ไปเลี้ยงดีขึ้นอีกอันนึงก็คือการกดที่ระบบประสาทเนี่ยมันก็อาจจะทําให้เส้นประสาทเกิดการอักเสบขึ้นมาแต่เส้นประสาทอักเสบเนี่ยเราจะไม่เห็นบวมแบบกล้ามเนื้อหรือข้อ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นลดการอักเสบอันนี้ก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นแค่น้อยๆอยู่ค่ะหรือข้อเข่าเนี่ยที่สงสัยว่ามันผ่านประสาทเนี่ยนะฮะมันอาจจะเส้นประสาทอักเสบก็ได้นะฮะแล้วมันไปลดการอักเสบได้ผมยอมรับว่าบางครั้งต้องขอบอกเพื่อนๆหรือว่าที่ผู้ชมทางบ้านหรือที่อยู่ในห้องส่งเนี่ยครับว่าเวลาพฤติกรรมเราอต้องดูแลด้วยอย่างการนั่งเนี่ยผมว่ามีส่วนเวลาผมทํานั่งทํางานเนี่ยไม่ค่อยพิงคือจะนั่งแบบบางครั้งเนี่ย กด <S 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 มันก็ไม่รู้ว่าบางครั้งมันเกี่ยวเพระพวภาษาอะไรเกี่ยวถึงลงเข่าเลยเปล่าเพราะบางครั้งวางขาก็อาจจะวางไม่สมดุลกันเลยการนั่งนี่ถ้านั่งไม่ถูกต้องนี่มันจะทําให้ปวดทั้งตัวได้ทั้งตัว <S <S 2> <S 2> ไม่ว่าขาไม่ว่าช่วงไหล่ช่วงแขน <S <S 2> <S 2> หรือช่วงหลัง ส่วนบนหรือส่วนล่างหรือแม้กระทั่งต้นคอเนี่ยนะฮะถ้านั่งไม่ไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นการนั่งเข้าถึงบอกว่ามันต้องมีที่พิงหลังไงแล้วก็ต้องพิงงหลัสลับเปลี่ยนิริยาบถเป็นช่วงๆไปด้วยพอสองขวดเสร็จผมก็สั่งขวดที่สามขวดที่สี่ไทโทนี่ผมก็ลดปริมาณลงล้ค่อยคือเหลือลดไปเรื่อยๆอย่างกรณีนี้ต้องทานสีชมพูต่อเนื่องไหมครับอาจารย์ม่ช่ครับครับลด เมื่อเมื่ออาการดีขึ้นก็ลดนะครับผมค้ที่สามค้สี่ผมเริ่มลดแล้วครับแต่บอลค้ที่สามนี่ผมอาจจะเหลือวันแรกก็จากเดิมเราสองมือ้อก็เหลือสองอ่าเหลือมื้อเดียวแต่แต่มื้อละสองเมตรแต่พอค้ที่สี่ผมก็เหลือมื้อละเมตร,รแต่บังเอิญว่าช่วงนั้นพอดีมื้อที่สี่ไอ้คนที่สี่เนี่ยผมเหลือประมาณเกือบห้าหกเมตรมั้งครับผมก็หยุดไปไม่น่าเชื่อครับผมมันมีเกิดเหตุการณ์แปลกดีคือว่าผมไม่ออกกำลังกายใช่ไหมแล้วแบบบิดเอวอะแล้วมันอักเสบอะไปเอ็กซเรย์อุจจาวะเขาบอกว่า เกิดอาจจะเป็นเล็ดเขาเรียกอะไรไส่ติ่งอักเสบไต่ติงอาจจะต้องผ่าตัดไส่ติ่งอักเสบเพราะว่ามันไปบวมอะไรตรงนั้นนะตอนนั้นผมก็เคียดมาเอ๊ะจะผ่าหรือว่าผมก็ไปไปไค่กลัวรีบหมอเนี่ยผมก็เอ๊ะเอาทำไงดีผมก็มานั่งนึกเออพอดีเจอบีมมีอยู่สี่ห้าเม็ดไปกินไม่น่าเชื่อครับหาย คือถ้าอาจารย์อธิบายได้ไหมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมันก็เจอมาแล้วอาการอาการอักเสบอาการปวดอ๋อคือตอนแรกเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบใช่ครับผมก็เลยไปเอาบิมมารับประทานที่เหลืออยู่สี่ห้าเม็ดนั่นแหะใช่ครับทานเข้าไปกี่เม็ดฮะก็พอพอดีผมเห็นมันสี่ห้าเม็ดผมก็ประหยัดเนี่ยต้องกินทีลเม็ดก่อนอ่ากินทีลเม็ดทีลเม็ดสี่มือสี่ห้ามือหายเลยครับก็ดีขึ้นผมก็งงเหมือนกันครับแต่บางครั้งมันหายโดยบางครั้งเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวมันหายบทจะหายก็หายเลยอื ขับจากนี้ไปนอกจากทานลดลงครับผมถ้าเราอยากจะมีชีวิตสดใสไปถึงร้อยปีครับผมว่าเปลี่ยนมาใช้ตัวสีเขียวบ้างตอนนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับซเนียครับก็เริ่มทานแล้วครับผมเพราะดีริบบมีภูมิแพ้ด้วยครับตอนเช้าก็สีเขียวใช่ฮะสีเขียวมันทําให้เรามีภูมิต้านทานนะครับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ร่างกายแข็งแรงไม่แพ้อากาศนะครับแล้วสีชมพูก็ยังคงใช้อยู่นะครับ ใช้เฉพาะตอนกลางคืนเพื่อจะได้แก้ไขอาการที่เรามันผิดปกติอยู่แล้วที่สําคัญก็คือทําให้โลกของเราเวลานอนมันเป็นสีชมพูเอาละครับขอบคุณคุณบุรินขอบคุณคุณน้มากครับ o p e r a t i o ช BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และทัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพิษภัณฑ์อาหารจากออริสบิมไม่ช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับผงกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติคับ